แม่นหยังบาดนี้ หือ โอ้ย บ่ได้พ้อกันเป็น 10 ปีแล้ว หือ พี้ลูก พี้ พี้ กล้องอยู่ทางพี้ เอาแนมหากล้องลูกกู เอ้า จะประมาณแต่เช้าแต่เสี้ยวแท้ กินละข้าวนะ เอ้า ยังบ่ทันกินข้าวซ้ำ เบิ่งดูผู้สภาพนะ หนาวๆ ใส่ส้งขาสั้น ล้างหน้าหรือยังลูกหล้าคำแพง มาซอยเบิ่ง สิอยู่นำน้องมินนี่บ่ หือ บ่ลูก สิอยู่นำน้องมินนี่หรือสิไปนำลุง นั่งดีๆ นั่งดีๆ
ขนมจะเบิดแล้วบ่มิน
โอ้ เอาไปเสื่องไว้ขนมมันนี่หั่น เออ เอามาให้ลุงโลด บ่คิดฮอดลุงบ่ บ่ได้โทรมาเลย ตั้งแต่มื้อ ลุกขึ้นสิลูก
เอ้า คือบ่ใส่ส้งขายาว
จัก
บ่ หนาวบ่ใส่แต่เสื้อแขนยาว ไผมาส่งเจ้าอะ คือมาแต่เช้าแท้
เมื่อกี้น่ะโทรมาเลยนะ เมื่อกี้น่ะ สิไปจอบแม่ใหญ่เด้อว่าซั่น เออ มื้อนั้นลงคลิปอันงานศพอีพ่อนี่ มีคนหนึ่ง เออ แล้วมีคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่า เออ สำพ่อบ่เห็นเฒ่าแม่ คุณแม่ยังสบายดีอยู่พี่น้อง คุณแม่ยังสบายดีอยู่
อัน
โอ้ย มันหนาเต็ม
หนาวบ่มิน เจ้าหนาวอยู่บ่
แค่หน่อยคือเห็นแพงลุงวะ <laughs> ลุงหมีผัด ลุงหมีผัดซ้อม มาซ้อมแพงเจ้า
มันสิได้ลูกแล้ว
มาไม่ไข่นะ เสื้อสีเหลืองเนี่ยมันมักอีหลีหล่อได้ บางอย่างก็เต็ม
มิน เจ้าสิเลี้ยงลูกมันบ่ บ่ ถ้าเบิ่งลูกมันเด้อ ลูกมันสิสีหยัง
บ่หนาวติ
สิสีขาวหรือสีอัน
ไปเลยติดใจ
เอา พากันดมเสื้อใหม่บัดนี้ เอา
ฮะ นรสิงห์ นรสิงห์ไปไส หึ แล้วหมอสิไปไสบัดนี้ แก้มคือบาด หึ เว้นกันหลายมื้อตั้งแต่มื้อใดวะ โอ้ย มื้อเกี่ยวข้าวนำแม่ตา มื้อที่เห็นกันกับอินเลิฟ
เอา เจ้าสิไปนำข้อยบ่นี่ หึ เจ้าสิอยู่นำไผ อยู่กับมินนี่บ่
สิบ่ให้มันหนาวได้ มื้อเย็นอยู่นี่
มื้อนี้พี่น้องตื่นมาอากาศนะ บ่ได้มีแสงแดด มืด
เล็บคือดำแท้
อากาศลมเย็น
ๆ เล็บคือดำสกปรกแท้ มื้อวานนี่มันลงคลิปเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ยุ่งยากหลาย วันพัก เอานั่งสิ จำถอยรถมาก่อน
เจ้ากินข้าวแล้ว ยัง ตื่นมาก็มาเลยบ่ หึ สิไปนำข้อยบ่ เอา เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนติมินมื้อนี้ เอา คือบ่ได้เข้า เป็นหยังจั่งบ่ได้เข้า บ่ วันหยังจั่งบ่ได้เข้า เอา เข้าโรงเรียนบ่ฮู้ มื้อนี้นะวันเสาร์
วันเสาร์
เออ หยุดเสาร์อาทิตย์ เจ้าบ่ได้อาบน้ำมา มันเลยเลีย อาบเพิ่งบ่ได้ หากว่าเจ้าหนาว ข้อยบ่เห็นเจ้าอันลงมาอาบน้ำเลยเมื่อวานนี่นะ
อาบแล้วข้อยก็ขึ้นนะ
เอ้า
เฮ้ย โอ้ย นกขี้น้อยอันนั้นในนะ มี
เออ มันติ่งได้บัดนี้นะ ขับรถออกมาแล้วมันติ่งได้บัดนี้ เจะเห็นแล้ว ฮะ
เห็นในกระจก
เจ้าคือบ่ขึ้นส่องเบิ่ง มันงามกว่าตัวนั้นได้
กว่าตัวใด
มันสิเคาะกระโปงป๊อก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  ไปเบิ่งดู สองอันงามกว่าอันของเจ้าอีก ของเจ้าน่ะมันวี ว่าสิไปอันงานขอบ่าวดาวพี่น้อง ตอนนี้รอบ่าวดาวอยู่ อันบ่าวดาวไปขอเมีย
แค่น้อย
เพิ่นนัดว่าอัน 7 โมงกว่าหรือ 8 โมงว่าซั่น ป่านนี้ 8 โมงกว่าแล้วยังบ่ทันเห็นหน้าอยู่
ส่งขายาวก็บ่ใส่ มีเงินอยู่ไปโรงเรียนน่ะ ลูกหล่ะ อ้าว เราจะไปกินขนม ฮะ ปะ หืม
นี่จะกินข้าวละ
จะยังได้กินขนม บ่ ฮะ บ่ได้กินบ่ บอกดังๆ บ่กินเลย
ว่าคือว่าโทรศัพท์น่าเชียงแก้วแจ้ว
บัดโทรมาละเถียงอีก ว่าแวบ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  เฮาเว้าแล้วก็เถียง แต่พอมาแล้วก็บ่ค่อยเว้า
ถ้ามันค่อยจา ลึงกับคนแล้วมันสิเถียง ดีแต่กับกู บ่กล้า ไม่กล้าแม้แต่จะเถียง
กินข้าว
หืม
ทางของมันไม่ซื้อหาฮะ
เอ้ย ว่าให้พานไปกินข้าว บ่ทันได้กินข้าวเลยฮะ
ฮะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตไปกินข้าวก่อน
เบิ่งสภาพตัวเองดูสวยหรือยัง หืม แต่งตัวสวยหรือยัง เขียนคิ้วยัง ทาปากด้วย คิดฮอดลุงอยู่ หืม โอ้ย ว่าดังๆ หน่อยกว่า คิดฮอดก็คือบ่โทรมาซะ หืม <laughs> เงินเบิด แม่ต้าหากะเติมให้เมื่อวานนี้ แลงวานนี้
อ้าว โทรไปใช้เบิด จังว่าเงินเบิดนะ บ่ เติมแล้วโทรไปใส่
ลองลุงหน่อยไหมลูก โทรไปหาแต่อันป้าอำนั่น บ่มีอยากมีงาน
ให้ป้าอำเติมเงินให้บ่ได้หรอ
<coughs> พากันไปหว่านกบซะบ่ ได้จักโตแล้ว ไปกับไผแหน่ อีพ่อ อีแม่
คือบ่เอากบมาให้ป้าป่นนะ
มันสิมาอยู่ เออ ถ้าละให้มันไว้กินหั้นนะ แต่ละมื้อน่ะบ่มีฮอดแนวสิกิน
ลูกหลาย คันได้อันดำอันสี่ห้าโตกับป่น
มาม่านะ คันบ่กินเอาให้เขาเมือกินโลด
อยู่เฮือนบ่ค่อยเห็นมีไผกิน
แล้วก็ซื้อเอามาโลด อันนี้มาม่าไทย มันเผ็ด เด็กน้อยกินบ่ได้ดอก
ได้โพด อันนั้น
อยากกินของบ่มีเวลาอีก
หมด หมดมันขึ้น บ่ได้ค่อยไปหาซ้ำพี่น้องเอ้ย ยากเขาก็ได้ ยากนำคนเจ็บคนป่วย
สามมื้อดีสี่มื้อไข้
มื้อนั้นลงคลิปอัน คลิปปีที่แล้ว เอามาลงใหม่ งานศพอีพ่อ ถัดมาเข้าใจผิดสิว่าเป็นงานอีแม่ โอ้ย จะแม่นสาธุ เราอยู่ดีมีแฮง ให้เราอายุมั่นขวัญยืน เรายังบ่ได้เป็นหยังจ้า
เอามาลงใหม่ เขาเลยงงไง เอ้า มีงานศพอิหยังบ่วะ
คิดฮอดอีพ่อก็เลยเอามาลงซื่อๆ บ่ได้มีหยังดอก แพง ลุงไปแล้วนี่ แพง แพง
อ้าว หมอนี่ อ้าว อีหยัง
อยากอายลุงหมี เกรงใจลุงหมี บะ สระผมเลยเนาะเมื่อคืนนี่ แม่นบ่ เจ้าอาบน้ำได้อยู่บ่ลูก หึ ก็เปิดน้ำได้แล้วก็อาบ เปิดน้ำได้แล้วก็อาบ มันลูกหลายโพด เฮ้ย กินข้าวแล้ว แล้วก็สิกินข้าวแล้วก็สิไป ตามเขา
มาแล้วอันนัดอัน 7 โมงกว่าว่าซั่น ยัน 8 โมงกว่ายังบ่เห็นอยู่
ปะ
ตาปั๊บไปกินข้าว
บอกให้เขามาพี้ กินข้าวลูก ไปล้างมือล้างเกิบ เร็ว อยู่ห้องน้ำ ไป ไปเกิบดำน่ะ